แล้วนะ
รก
ที่วงไว้เนี่ยคือเรา
อกช้ำเอ่ย
โต้ขึ้นเลยเปิด เพราะเราคือซีรีส์
อันอันแรกอกช้ำเอ่ยใช่ป่ะ
อุ้ย
อกช้ำเอ่ยอันแรกนะ
แล้วแล้วดังด้วยช้ำ
อกช้ำเอ่ย
อันที่สอง
อกช้ำเอ่ยอันแรก
ช้ำเอ่ย
หนาวสวรรค์ห่มนรก
ผมนรกอกช้ำ
อกช้ำเอ่ยตอนจบ
หลังโซโล่
หลังโซโล่หนาวสวรรค์ห่มนรกอกช้ำเอ่ยถูกต้อง
หนาวสวรรค์ห่มนรก
นี่เขาเก่ง
อันนี้เขาก็เก่ง
เก่งในการเปลี่ยน
เฮ้ย
สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆทำไมมันเพี้ยนอย่างนั้นอ่ะ
หนาวรัก ห่มรัก
โตร้องใหม่สิ
อ่ะ
หนาวเนื้อ
อุ้ย เออ
หนา
นะ
ว
หนาวเนื้อห่มเนื้อจึงหายหนัก
จึง
จึงจึงจึง
จึง จึงหายหนาว หนาวราวอกราวห่มอก
ห่มอก
หาย
นะ
หนาวรักห่มรัก
อุ่นรัก
อุ่นรักสบาย
นะ
หนาวกายเพราะห่ม
อม
ให้สมกัน
อมถึง